ว่ายังไงเพคะเจ้าพี่
บอกสักคำคิดถึงพี่ ไหม มอบดวงใจเธอเก็บไว้
พูดจริงหรือเปล่า
ความรักเอ่ยที่เคย ให้ไป ยัง เก็บไว้ในใจหรือเปล่า
ฟัง ทะเลไกลพ้นจะไป ยากเพียงใดไม่เคยเหนื่อยล้า คอยนับคืนนับวันเวลา วันวิวาฟ้า ดินคงช่วย
ฉัน รักเธอที่สุด รักเธอที่สุด
รักแต่เธอเพียงผู้เดียว
ถึงสายทานไหลเชี่ยว หนทางแสนเดียว
รักหนึ่งเดียวสายสัมพันธ์
ถึงเขา จะขวางกลั้น ฉันไม่ไหว หวั่น
สู้ฝ่าฟันไปหา เธอ
ขอเธอจงโปรด มั่นใจ ไม่ขอ รักใครนอกจากเธอ
เจ้าพี่ต้องสัญญากับหม่อมฉันนะ
กันสิ
หม่อมฉันกันซี ขอมอบทั้งชีวิต ทั้งหัวใจให้กับเจ้าพี่ หม่อมฉันคิดว่าเจ้าพี่คงจะไม่ทอดทิ้งมันนะเพคะ
กฤษดาผู้นี้ จะรักกันสีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น จุ๊บทีสิ
สาบาน
เร็วๆสิ
ไม่ได้ จะรีบชุบไปไหน
ฉัน รักเธอที่สุด รักบลูที่สุด
รักแต่เธอเพียงผู้เดียว
ถึงสายเธอไหลเชี่ยว หนทางแสนเปลี่ยว
รักหนึ่งเดียวสายสัมพันธ์
ถึงเขา จะขวางกั้น ฉันไม่ไหวหวั่น
สู้ฝ่าฟันไปหาเธอ ไม่ค่อยเลยเนาะ
ขอเธอจงโปรด มั่นใจ ไม่ขอรักใครนอกจากเธอ ขอเสียงเฮนะแล้ว
เจ้าพี่ หอมมากไปแล้ว
ไม่ขอรักใคร
เพราะว่า
ไม่ขอ
เสน่ห์ทำเสน่ห์ไปไง ถึงได้หลงขนาดนี้ใช่ไหม
ทำให้ตายแค่ไหนของพี่ดีทำพี่ไม่ได้หรอก พี่มันออกมาจากดวงใจเท่านั้นแหละ
อื้อหือ
ฮ่าฮ่านี่แหละไอ้แน็กฮ่าฮ่า
<laughs> นี่แหละลูกตาแดงล่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอโทษที วันนี้พี่เป็นเจ้าให้พี่ กระนำสง่างามเถิด
ได้จ้ะจัดให้เต็ม ขอบคุณแม่นะคะ ขอบคุณน้าติ๋วนะคะ
แม่ครับกีตาร์หลุดแล้วแม่กีตาร์หลุดแล้ว
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ไปไหนนั่งอยู่ใกล้ๆก่อน อยู่ไกลใจเหมือนจะขาด พี่มีหมดแล้วอ่าน Google มาเยอะ
ขอบคุณนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
เจ้าพี่ไหมคะ หม่อมฉันกันซียอมรับ ว่าครั้งแรก หม่อมฉันคิดเพียงจะปลดแอกออกจากบ่า แต่ว่าตอนนี้ ที่หม่อมฉันได้มาอยู่กับเจ้าพี่ หม่อมฉันยอมรับ ว่าหม่อมฉันน่ารักเจ้าพี่นะเพคะ
กันซีไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ว่าเจ้าจะเข้ามาในรูปแบบไหนตอนนี้หัวใจข้ากฤษดามีเพียงแค่เจ้าคนเดียวเท่านั้น ที่จะอยู่เคียงข้างกับข้าตั้งแต่นับจากนี้จนตราบสิ้นลมหายใจของข้ากันซี
เจ้าพี่สัญญานะเพคะ
มาหอมสักทีกันซีก่อน
พอได้แล้ว
ตะกองดาว
ตะกองดาวกราบท่านพ่อด้วยพระเจ้าค่ะ
เสมอใจล่ะ
เสมอขึ้นเฝ้ากราบบาทพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ไอ้เสมอ
รับด้วยเกล้าเจ้าค่ะ
นี่มึงขึ้นเฝ้ากู
พระเจ้าค่ะ
และไอ้สมัยมันไม่ลา
เดี๋ยวก็คงจะมา
ทำไมมันไม่ขึ้นเฝ้ากูวะ
มันติดธุระ
ไอ้เสมอใจล่ะถ้ากูจะสั่งอะไรมึงจะโกรธกูไหม
พระองค์
ถ้าเช่น
ขอเดชะท่านพ่อ หยุดเรื่องนี้ไว้ก่อนเถอะพระเจ้าค่ะ
ตะกองดาว
ตะกองดาวมีเรื่องสำคัญจะกราบทูลพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องสำคัญอะไรตะกองดาว
ตอนนี้หัวหมู่ขวัญ ได้ยกขันหมากเป็นเจ้าบ่าว ไปแต่งงานกับลูกสาวคุณหญิงบานเย็นพระเจ้าค่ะ
ไอ้ขวัญจะแต่งงานเหรอวะ ฟังแล้วขนลุกไปทุกอนูเสมือนหมอดูทำนาย
เจ้าพี่ไหมคะ
ไม่เหมือนเริ่มกองฟอนก่อกองไฟ พวกท ทั้งหลายรู้เช่น นี่ไอ้สมัย ไม่เข้ามามอบ ไอ้ขวัญหรือก็มอบแต่งเมีย พระผู้ประดิษฐ์คิดไอเดีย หยุดความเสื่อมเสียลำเส้น
เจ้าพี่พระใจเย็นๆก่อนไปค่ะ
พระผู้เป็นใหญ่หมายจะยิ่ง จะไปบ้านคุณหญิง บานเย็น แม่ชีรอพี่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวพี่จะไปงานแต่งไอ้ขวัญมาซะหน่อย
พระไทยเย็นๆนะเพคะเจ้าพี่
ได้อยู่แล้วแม่ชี
เชิญเสร็จพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
เชิญท่านพ่อเสด็จ
พวกเราไปเร็ว
ตามมา
ไปเร็วไปเร็วนี่พี่หญิง ดูแลพระวรกายด้วยนะพระเจ้าค่ะพวกเราไปไป ไอ้ไหมนะไอ้ไหม
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรรู้จักครับ
ทำไมไม่ขึ้นฝ่าพระองค์วะนะ
ขอพระผู้เสียสละเมื่อกฤษดารู้ว่าทหารนั้น